ดีจ้าพบกับน้องอุ้ยฮักเด้ออีสาน ชาแนลจ้ามื้อนี้ก็สิแต่งตัวแบบ มอมแมมจากหน่อยนึงเนาะจ้าเพราะว่าดำนาจ้าพี่น้อง อ่ามื้อนี้ก็เป็นมื้อแรกจ้าที่ ควายฝูงของน้องอุ้ยเนี่ยจ้ามาเขาโฮม สังเกตเบิ่งเพิ่นยืนเฮ็ดสลอสะแลรถจ้าแต่ละตัว ย้อนหยัง ย้อนว่าพูนซับจ้าพูนพูนซับเฮาบ่ทันได้ออกจากป่าจ้ามื้อนี้บ่ทันได้ออกจากหม่องนอนเพิ่น แต่ละตัวก็เลยแบบยืนเบิงเล้งเบิงพูนซับจ้าเมื่อกี้นี่ย่างเอาอ้อยให้พูนซับกินแล้ว เพราะว่าพูนซับเพิ่นรอแทนแทนแทนจ้ารถพอเพิ่นหัวตะเข่ามาจ้าพุ่น สร้างก็สิตื่นควายควายก็ตื่นสร้างจ้าพี่น้องบัดนี้เพิ่นดีใจแล้วเพิ่นเห็นรถพอเพิ่นมาโยกแล้วบาดนี้ ดีใจหลาย พอพินเพิ่นไปหาหญ้ามาให้จ้า
มาแล้วจ้าย่า
เอาหญ้ามาให้น้องพูนซับแล้ว
ครึ่งวันนะครับใครมาดูช้างวันนี้พักครึ่งวัน
วันนี้ก็จะเลี้ยงช้างกับควายใส่กันถึงตอนบ่ายนะคะ ตอนสักสามสี่โมงถึงจะได้เอาน้องพูนซับออกหา เที่ยวค่ะ
ลากลากลงงานลากงาน
เพิ่นได้กินอ้อยน้ำเมื่อกี้นี่เพิ่นบืนใส่อีกเด้อนี่เพราะว่ามาเก็บอ้อยอยู่นี่ให้กิน มันเนื้อหันตะต้นตะโตนจ้าไล่ควายเข้ามา สร้างตื่นควายเนาะ
แล่นอ้อมเหรอวะดิ
แลนกูจุกกูจุกเลยแล้วอ่ะ อืม กำลังลากหญ้าให้ช้างกินค่ะ
สีหนังกันเลย แบบอาหารนี่จะใส่พอเป็น มาพาไปเกมามึงเป็นยังไงโก้มันน่ะมันก็
อืม จะเอาน้องช้างไปเล่นน้ำนะคะทีนี้ สิพาน้องพุ้นซับไปเล่นน้ำน้องใหญ่ๆจ้า อ่าเฮากะสิพาน้องพุ้นซับไปเล่นน้ำเล่นตมก่อน เบิง เด็กๆอยู่มุมนั่นเหลียวเบิงพุ้นซับดู พุ้นซับไปไหนเนาะว่าซานเพิ่นว่า โอ้ยมื้อนี้ถิ่มมัดก้าย่างน้ำก้นสร้างก้อนบาทนี่ พ่อใหญ่เสียงเอ้ยเจ้าดำนาอยู่ผู้เดียวถ่าเด้อ พาสร้างไปเล่นน้ำเล่นตมก่อน เมื่อนี้แดดอีหลีแดดฮ้อนคักฮ้อนแน่
จกมันตีครับ นี่น้ำมันออกเนี่ย แม่
เพิ่นหาวแต่ตื่นขึ้นผุนมื้อนี้เทิงห้องเทิงเหรียญไม้ เพิ่นห้องเหรียญไม้ว่าสันมื้อเช้าเนี่ย ระยะทางที่เฮาสิพาพูนทรัพย์ไปเล่นน้ำกะ กิโลหนึ่งได้จ้าหมองพูนล่ะที่พา ควายไปเลี้ยงพุ่นละจ้าอยู่หนองหิน คือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ย พุ่นแล้วเพิ่นอารมณ์ดีแล้วเด้เพิ่นได้ย่างอากาศร้อน
มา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  มา เย้มานี่มามาไปยังทาง ตามมันให้หน่อยอย่า ที่ที่กินลายตายได้นี่แม่ใบมันนี่เมื่อ
หมดเท่านั้นทั้ง
เมื่อเลยมา
บ่ว่าแต่สร้างฮอดควายควายก็กินบ่ได้
มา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  มา
ลบ
อี
ลบ
มันเสือตายย้อนนี่แหละใบมันนี่
อืม
สามล้านมา อี รับดูหูนี่
เบิ่งหมาสองตัวก็บ่หนีจากสร้างเด้เงือดไหลาย
ที่มันที่ย่านกันอยู่
มันบ่ย่านกันแล้วเดี๋ยวนี้สร้างก็บ่เฮ็ดหมา
น้อยมา
หมาก็บ่ย่านสร้าง เขาเป็นเพื่อนกันแล้วเนาะ
มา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  ย่างไปย่างไป
ระยะทาง อีกห้าร้อยเมตร
เลี้ยงช้าง ไปตาได้ขวดนึง ทำไม
<laughs> ต้มแล้ว
ตัวหน้าตา
บุย น้องปินไปฉีดยาวัคซีนไป
ตัวหน้าไป
สวัสดีค่ะ โอ้ยหนูได้เดินทาง ไปเล่นน้ำ
ช้างเอ้ยช้าง
ขี่บัดที่นี่ หืมกำลัง
พ่อจะหาตอนนกด้วยมึงเลย
หืม
ก็อีหลาเป็นอิสระแล้วไง ไม่ต้องใส่ปอกไว้ ก็ทีนี่เจ้าของ มา เอาว่าใส่ปอก ใส่บ่ได้ เรียนโซ่เดี๋ยวมึงได้ใส่กระจับมึงปรับมึง ใส่กระจับขาไว้ ต่างไรคนถือกระจับเพียเดียว บ่มีไร บ่เล่นพร้อมตัว
ดากไงๆบานบานยาง
มา
อุกอุ้ยอุกอุ้ยไปพุ่น
มา มานี่มา มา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  นี่อยากได้เราแม่
บอครับเพิ่นมาเกี่ยวหญ้าให้ควายประจำ เอ้ยลาวเพกอะพูดนะ
มามามา
ใกล้จะถึงสระน้ำแล้วหนองน้ำแล้ว มึงเพิ่นยางน้ำกลนอ้ายเพิ่นมุบมุบอยู่ ยางน้ำกลนเห็นไผอยู่บ่ได้
ปะ ปะมา
<laughs> ของแสบเขานอเขาว่า ไป เดินทาง
เอา ไป ไปดึงของเพื่อนเสียเงินนี่ ว่าว่าถูกต้นเหรอ
ไป
นี่ป้าเอา เก็บนี่เก็บเอาเก็บ สร้างกี่ดื้อสร้างกี่มึน
อืม
ยังมาท่านใหญ่สิยัง เด็กน้อย ใหญ่มันสินิ่งอยู่กันมา เออน่ะ
ก็คือสาวซ้ำน้อยนั่นละ
เอา ไปมา มามามาโอ้ ไม่กินหอดได้กินไปเรื่อยนี่ มามามา
ตัวสีหอนน้องน้ำ ผู้ย่างน้ำเมยก่อนพอดี พูดน่ะอื้อแซ่บหลาย
มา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 
เล่น ค้อนเล่นหยังอยู่
แรงได้แล้วมัน
ห้องว่าสัน
อี ออกอีเหลี่ย
เย้ถึงหนองน้ำแล้ว ลง ลงมุมไหน
รถเดีย
พูน
หาเรา เอา เอานี่นี่ นี่
พูนยุ่งยังไปหาเราพุ่น
นี่
นี่ทาลงบ่ทางพุ่นแม่ก็จำบ่ได้เด้ นกควักไวๆอยู่พุ่น
มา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  กินไปเรื่อย
ไป เดินทาง ไปเล่นน้ำเล่นตมกัน ถึงสระน้ำแล้วค่ะ
ลง
น้องกำลังจะลงไปเล่นน้ำ
ย่านตายมันเถอะเนาะ
คุณทรัพย์กำลังลงไปเล่นน้ำ อย่าลืมว่า ไม้ยูคามันไม่มีรากแก้วนะคะ อืม
อันที่นั่นราคาขึ้นให้ขึ้นเลย สั่นดอก
ไอ้ตั้มชี้คว้าตัดงาพัวแล้วนะไอ้ตั้ม
หืมตัดดอก
เดี๋ยวมันงัดลงไหมนะ ตอนหน้าบ่บู
ฮอดน้ำก็อยู่ใกล้ๆนึง
ลุงเด่นเลยเนาะ
เว้ยเว้ยยังกระดากวะ
ยุงละหลายขึ้นยังนี่
มันแม่นยุ่งเลยนี่น้ำก็
เอาแม่ปอกกูใส่เบิด
อยู่ตรงนี้
กับพวก
วิ่งขี่ลงเนี่ยข้างๆเราเนี่ย เห็นไป
เมื่อวานพอวัดก็เอาควายมาเลี้ยงนี่ล่ะในสระนี่ล่ะ
ไอ้ตั้มลงไปน้ำเลยไป
มาเลย
เห็นแล้วบ่ ฮะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เห็นแล้วที่ห้ามน้อย
บ่บ่ท่านได้ฟังอยู่
โอ้ตื่นมาหมดห้าม
ตื่นหมา
นี่ลามมาแล้วมึง ได้บ่ ลุกบ่
เป็นเรื่องบ่ว่าเป็นอะไร
จอยจอยไป นั่นผมเต็มจ้ะ ตัดออกนี่ปุ๊บ
มึงนางได้เหรียญน้ำด้วย ใครก็ช่างห้ามอยู่ใกล้ฉันนะ ฉันจะพุ่งน้ำใส่อย่างเดียว โอ้ยฟันหอดดับตะขอบัดที่นี่ โถโถโถ ฮอดหันละน้ำก็สิได้เล่นอยู่ซ้ำนั่นละบ่เลิกดอก
ปล่อยใจเลยลูก ไปเหรอ
เอาน้องมาเล่นน้ำแล้วเราก็จะกลับแล้วนะ
ที่เลยลูก
ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวพ่อผู้อุนซับใหม่ในคลิปหน้าเด้อ วันนี้ก็ลาไปก่อนจ้า